จะดีไหมถ้าเอาแบตเกลือมาเก็บไฟจากโซล่าตามบ้าน แถมเป็นนวัตกรรมของคนไทยเป็นยังไง เดี๋ยวเฮียพาไปดู วันนี้เฮียมาเดินงานที่ไบเทคซึ่งเป็นงานเกี่ยวกับโซล่าและก็ อี วี Charger บังเอิญมาเจอบูธของทางมหาลัยขอนแก่น อย่างที่หลายคนรู้กันนะว่ามหาลัยขอนแก่นนะครับเขามีโรงงานผลิตเจ้าตัวเซลล์แบตเตอรี่นะผลิตได้ตั้งแต่เซลล์แบตเตอรี่ลิเธียมไปจนถึงแบตเตอรี่เกลือ ซึ่งในบ้านเรามีค่อนข้างเยอะพวกเกลือหินทั้งหลาย มหาลัยเขาก็เอาผลงานมาโชว์ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่แพ็คหรือแบตเตอรี่ power bank แบบเคลื่อนที่ได้ สิ่งที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือเจ้าตัวแบตเตอรี่เก็บไฟ ซึ่งทำจากเจ้าตัวแบตเกลือนี่เอง อย่างที่เรารู้กันว่าพอเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมครับมันก็ยังเสี่ยงเรื่องของความปลอดภัยได้ แต่ถ้าเป็นแบตเกลือจะปลอดภัยกว่า และอายุการใช้งานมากกว่า แถมเรายังมีแหล่งแร่ที่สามารถผลิตได้ในประเทศไทยเอง ไม่ต้องนำเข้าแร่ลิเธียมให้มันแพงอีกด้วย ก็สำหรับเจ้าตัวแบตที่เก็บไฟจากโซล่าหรือ Energy Storage System ที่เป็นแบตเกลือนะฮะอยู่ในระหว่างการพัฒนาและผลิตจำนวนมากสำหรับเชิงพาณิชย์ ก็เดี๋ยวมาติดตามอัปเดต ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมจะเอามาให้ดูกันนะ นี่คือนวัตกรรมของคนไทยที่ควรจะสนับสนุนให้เกิดเป็นเชิงพาณิชย์มากขึ้น